นี่ค่ะ การทำงานนิ่มๆค่ะ เรียบร้อย ไปอีกหนึ่งงานนะคะ ที่เนินสมบูรณ์นะคะ ดอกคำใต้นะคะ จังหวัดพะเยาค่ะ ของพ่อใหญ่นะคะ
น้ำ ในน้ำผมก็ตัดได้อ่ะ ตัดในน้ำได้อ่ะ
<laughs>
หญ้ามันแก่ต้นไปหน่อย
แล้ววัวมันจะกินไอ้ควายมันจะกินไหมน่ะเนาะ
มันก็มันก็จะกินเฉพาะบนบน กินล่างๆแล้วก็เดี๋ยวมันก็ตากแดดเดี๋ยวก็มาเผาที่หลังไง
อ๋อ อ๋อ
หนูก็ตักขึ้นไปกองข้างบนไง
อืมอืม
ควายเดี๋ยวควายเดินลงมา
อืมอืม ถอดเฟอร์นิเจอร์ออกหมดนะคะ หญ้ายาวมากค่ะ เห็นไหมคะ ทั้งยาวทั้งหนา นี่ เรียบร้อย สุดยอด ตกใส่ซะเนาะ
ครับชื้นแล้วมันเลย
ใช่
ยางหญ้ามันนอนด้วยนะ
ใช่
ตอนมันต้องตัดหญ้าอ่อนๆต้องตั้งต้น
ผักบุ้งก็มี หญ้าไนท์ก็มี หญ้าขนก็มี นาน มีสังข้าวโพดด้วย โอ้ แล้วก็ปวดหลังหรอกพ่อ
เฮียแก ผ่านแล้ว
<laughs> เฮียแกผ่านแล้ว